สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมีอะไรจะมาบอกว่าเกม YBA อัปเดตแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น 1.7.9.1 นะครับ แล้วสิ่งที่มันอัปเดตนะครับทุกคนก็คือ re skill สแตน 3 ตัวนะครับ ก็จะมีตัว cream แล้วก็ hierophant green แล้วก็ the world นะครับ อย่างแรกเรามารีวิวสแตนที่รีมาตัวแรกกันก่อนเลย สแตนตัวแรกก็คือ สแตน cream นะครับ ผมมีอยู่ตัวหนึ่ง โอเคมา นี่นะครับ มันก็จะรี stat ตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมา skill T
時は動き始め
เดี๋ยวอัพไปเลยแล้วกันเพราะผมก็อ่านไม่ออก อัพมั่วไปเลยนะครับ skill X skill Z นะครับ โอเค อัพประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค คุณผู้ชม ตอนนี้ได้เวลามารีวิว skill แล้วนะครับ โอเค มา skill E โอ้โห มันมีเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับ เสียง Sound Effect ตัวสแตน
Okay.
ต่อไป skill R นะครับ damage เท่าเดิมนะครับ ต่อไป skill T นะครับ
ケリをつけてやる。
โอ้ skill ใหม่นะครับ พุ่งไปข้างหน้า แถมเลือดออกด้วย ขาขาดด้วย skill Y นะครับ อันนี้ก็ skill เดิมนะครับ ต่อไป skill U ไม่มี F G H
なかなかやるな。
อ๋อ skill เดิมนะครับ skill นี้ รู้กันอยู่ skill J ต่อไป skill Z นะครับ
よくも。
skill มุดดิน อุ้ย ต่อไป skill X นะครับ โอ้โห โอ้โห โอเค skill X น่าจะเป็น skill แบบ เรียกว่ามันเปิดใช้ cream แล้วก็พุ่งไปรอบๆตัวนะครับ พุ่งแบบพุ่งไปพุ่งมารอบๆตัว โหดอยู่นะครับ รีมาใหม่ ต่อไปก็ ผมจะไปหาสแตนตัวอื่นต่อนะครับ สแตนที่ rework มาก็จะมี hierophant green กับ the world ใช่ไหมครับ 2 ตัว เดี๋ยวผมไปรีมาก่อน ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้ hierophant green ไปแล้วนะครับ เราก็ต้องอัพ stat แล้วก็รีวิวกันมา อัพ stat กันดีกว่า กว่าจะได้โคตรยากเลยนะครับ hierophant green โอ้โห สุ่มเกือบหมดอะกว่าจะได้ ทำไม skill มันเยอะขนาดนี้เนี่ย skill Y Z โอ้โห X อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ T อันนี้คืออะไรอะอ๋อ ไอ skill เพิ่มนี่มัน อ่านไม่ออก โอเค มา อันนี้คือ Pilot โอเค นี่ระยะ นี้ speed อันนี้คืออะไร 20 เมตร ระยะเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อัพไปก่อนเลย โอเค ไป เราไปรีวิวกันดีกว่า skill แรก skill E ฮะ เดี๋ยว skill E ทำไม skill E เป็นแบบนี้ เฮ้ย skill E ปล่อย Emerald Splash อะไรวะเนี่ย ต่อไป skill T อะไรอะ skill T
エメラルド
เอ้า โอ้โห อะไรวะเนี่ย Emerald Splash แบบปืนกลเหรอ โห อย่างเร็ว เร็วรัวจัด โอ้ cooldown อย่างไวอะเชื่อไม่โคตรขี้โกง โคตรขี้โกงอะ skill Y
そこだ。
โอ้ skill นี้ควบคุม แล้วก็ E ไป E เสร็จ T ต่อ
エメラルドフラッシュ。
อ้าว นิดเดียวเอง ต่อไป skill F G H Pilot J ไม่มี ต่อไป skill Z นะครับ อะ ฮะ ทำไมมันดูกากๆจังเลย ลองขยับดิ อ๋อโอเค
エメラルドフラッシュ。そこだ。
ต่อไปสกิล X นะครับ
半径20メートル。
อือหือ อือหือ
エメラルドフラッシュ。
เอ้ยหยุดดิ เออ ไม่มีอะไรจะบอกนะครับ นอกจากคำว่า โคตรขี้โกง โอเคมา ต่อไปเราไปหา the world ต่อนะครับ ก่อนไปหา the world ผมขอมาดูสกิล Z อีกรอบดิ ว่ามันทำอะไรได้ เออ หนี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  Z ปุ๊บ อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรเลย นอกจากบล็อกทางศัตรู โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้หา The World ไปเยอะมากนะครับ ประมาณ 200 กว่าดอก ผมหาตั้งแต่ตอนบ่ายยันตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะครับ ตอนมืดแล้วเนี่ย มันยังหาสแตน The World ไม่เจอเลยนะครับ ผมว่าผมน่าจะพอแค่นี้แหละ เอาสแตน 2 ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าผมหาเจอเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวแยกให้ดูนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน